เอาหนาๆนิดนึง
ฮะ ไปครับ
ปล่อยคืนให้ผมนะ
นี่เลยไว้ใจไม่ได้ดูแล้วครับ เอามาดู น้องบิวครับ เปิดไฟครับ
โอ้ย
มัดแตงครับนี่ฮะไม่แกะกล่องครับพี่น้อง ให้ท่านปุ้ยขอรับนะครับเป็นคน เปิดไฟครับวันนี้นะครับ ไม่แกะกล่องครับสาวพรหมจรรย์ครับพี่น้อง ยังไม่เคยผ่านมือชาย
เกือบก่อเหตุกันแล้ว
ยังไม่เคยผ่านมือชายนะครับ เอาดับเลยครับ เอาครับ พร้อมครับอายุเรดี้ครับเอาเลยครับกลับไปหน่อยครับ อย่าให้ดับครับอย่าให้ดับครับ
โอ้เครื่อง
ดับอีกแล้วครับ
เบาไม่ได้ผมจะเร่ง จะเร่งเห็นไหมมันจะดับเนี่ยมันดับอย่างเดียวเลย
เอามาตัดขึ้นไป
ทีมให้หน่อยนะครับผมไม่ถนัดเยอะ
เอา เอาเจ้าของเขา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องพิมพ์เบาเลยอ่ะ
ใช่ 2-3 คลิกเองนะเข้าอ่ะ เอาครับไม่ดับแน่นอนครับ
บ๊อบ
พร้อม
พร้อมครับ
เป็นไม่กว้าง
อายุแลดีครับ ไม่เคยผ่านมือใช้อัพไปครับได้ไปครับได้ไปครับ นี่ครับไฟครับเปิดไฟครับสาวพรหมจรรย์นะครับนี่ครับ อ่างทองนี่สาวพรหมจรรย์นี่ท่านปุ้ยขอรับนี่ฟาดเรียบนะครับ นะฮะ
ทีมอัพผมนะครับ
มีผมคนเดียวครับ ไม้ลูกสามครับหัวคนละคนนะครับ
ก็
ไม่ได้กินผมนะครับนี่ท่านปุ้ยยกให้นี่ ส่วนมากจะเป็นไม้ลูกสาม <laughs> เอาอยู่ในการทีมนะครับเดี๋ยวมาดูครับอีกทีครับ
ครับครับ ขออีก โอเคครับ
นึกว่าจะเอาไอ้พีขีด7มากิน
มันคือละเอียดมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับพี่ปุ้ย
แดดดีจริงเลยวันนี้
อืม
อยู่นะ
อยู่ครับ
จัดการ
เอารับแล้ว
ครึ่งเลี้ยวโอ้โหเธอเมื่อกี้นะปุ๊บเลยแหละ
อ่า
อันนี้เราพิมพ์ละเอียดได้เลย ตามที่เราชอบ
ขอบคุณมากครับโอ้โอเคเลยครับ
นะ aileron สบายสบาย
5 โมง จะ 6 โมงเลยนะ10
สบายเลยฮะกำลัง
โอ้โห
นาทีน่ะ
ดี
ถ้าอย่างเมื่อกี้นะ
เล่นในทุ่มเนี่ย
รับไม่ได้
<laughs> ดิ้นปัดปัดปัด
เดี๋ยวผมลงครับ ครับ
บินสวยจัง
ก็ปกติ ปกติเลี้ยวปกติเราเลยแต่เครื่องบินไฟฟ้าลง
โอ้ตาดีเว้ย
อันนี้ full เหรอ full ครับอ๋อ full ก็เบาเครื่องหน่อย เพราะภาระมันเยอะมากนะ full
อืม
เวลา full flap อย่าบินเร็วเยอะ เดี๋ยว flap ร้อน
อ๋อ เพราะเหมือน
หัวแบบบิน ตลอดเวลามันแรงใช่ครับมันฝืน
เหมือนมันฝืดอะนะ อ๋อผมก็เคย
flap อะ servo ต้องใช่เยอะส่วนใหญ่พังกันเพราะ
สำคัญ
flap ไปเยอะ
อ๋อ
เครื่องใหม่นี่มันดีมากนะ
ใช่ไหม
เครื่องใหม่มันดีมากเลยไม่จุกจิกกวนใจเลย
มันก็เร็วเลยนะเนี่ยนี่ขนาด
ใช่ไหม
40 30 40นี่เร็วเลยนะ
ใช่เราอย่าไปดูตัวเลขครับ เราดูที่องศามัน
เออ
เราดูที่องศา เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เราก็ลองดู ชอบเร็วบินเร็วแนวไหนก็แล้วแต่เรา แต่ผมอะ กินไม่เหนียวเพราะว่าไม่ค่อยบินตรงแบบ
เออผมก็ชอบ60 70
ถ้าปกติเราเครื่องบินเราจะต้อง trim up ไว้เพราะงั้นมันหัวมันจะจี้
เอาไว้คอยจะนั่นนิดนึง
มันจะตกใช่เราจะที่ไว้ เปิดเรื่อยๆ เปิดคืนเปิด
อ๋อดี